สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า เพื่อนๆ ไม่ได้เข้าสวนหนึ่งวันเมื่อวาน <laughs> เมื่อวานมัวแต่ไปช้อปปิ้งไม่ได้เข้าสวน หนึ่งวัน วันนี้มาหาเก็บ แฟนยายเขาจะกินไอ้นั่น บีทรูทสลัด เลยจะมาเก็บบีทรูทสลัด เมื่อวานก็ไม่ได้รดน้ำผักนะ เพราะว่า วันซืนฝนตกแต่ก็ไม่ได้ตกอะไรมากมาย เมื่อวานก็มัวแต่ ไปช้อปปิ้งแล้วก็ตอนเย็นก็ไปเดินเล่น กีฬาก็เลยไม่ได้มาดูผักเลย โอ้ยเพื่อนๆหันมาทางนี้ อุ้ยดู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  ยายเพิ่งบอก เอฟ ซี ไปวันนั้นเองนะว่ากิ่งนี้ ดูกิ่งนี้ดูกิ่งนี้ กำลังจะพูดอยู่นะถ่ายคลิปวันก่อนนู่น อะไรอ่ะนะ โอ้โห แต่มันก็เก่าแก่แล้วนะเพื่อนๆต้นมันเก่าแก่แล้วนะเนี่ยดูดิ เนาะทำไงได้นี่ ต้นมันเก่าแก่แล้วมัน <laughs> โอ้ยอยากจะร้องไห้เพื่อนๆโอ้ย ดูดิ ดู ดู โอ้ย เนาะเสียดายเนาะ <laughs> มันเยอะเกินเวลาติดก็ติดเยอะเกินปีที่แล้วไม่ปีที่แล้วไม่ติด แต่ว่ายายเพิ่งจะมาเห็นสองปีนะที่ว่าผลไม้ไม่ติดแต่ทุกทีทุกปีมันก็ติดแต่มันมาเป็นว่าปีที่แล้วมันไม่ค่อยติดมากมั้งมันก็เลยปีนี้แบบ แฟนยายเห็นหรือยังไม่รู้นะ แฟนยายมาออกมาตั้งแต่เช้าแล้ว นี่ ยายกำลังจะดูกิ่งนี้กิ่งนี้ก็ไม่เหลือหรอกเพื่อนๆนี่ กิ่งนี้เดี๋ยวก็ร่วง <laughs> กว่าจะโตนะตอนนี้มันยังไม่โตเลย อืมดูดูดู ดูตรงนี้ มะเขือเทศนี่ เมื่อวานไม่ได้รด มันตรงนี้มันอยู่ใกล้ๆต้นเชอรี่นะมันใหญ่ ยายก็รดประทังประทังไว้ไอ้ให้ขอแค่ให้ไอ้ลูกนี้มันสุกไอ้ลูกที่มันมีลูกใหญ่แล้วนะ ลูกเล็กไม่ไม่นั่นหรอก เมื่อวานไม่ได้เข้าแค่วันเดียวไม่ได้รดน้ำแค่วันเดียวแต่จริงๆมันก็ยังแบบว่า มันก็ไม่ได้แห้งอะไรมากมายนะ แต่ว่ามันอากาศมันร้อนมากนี่เห็นไหมดินมันก็ยังเปียกๆอยู่นี่ผักชียายเริ่มสวยแล้ว ถั่วลันเตา แล้วก็ดูผักไอ้นี่หน่อย ผักที่ยายคลุมไว้จะเป็นยังไงเปิดดูหน่อย นี่มันก็เริ่มสวยวันก่อนสวยขนาดนี้แหละวันก่อนเนาะสวยขนาดนี้แหละวันก่อนแล้วนกมาจิกหมดเลย อื นกมันไม่มีอะไรกินปีนี้น่ะ ปกติบ้านยายไม่เคยมีนกมาจิกหรอกจิกแต่ข้างบ้าน จิกแต่ของข้างบ้าน <laughs> บ้านยายปกติไม่เคยมาจิกเลย แต่ปีนี้มันแล้งมั้งนกมันไม่มีอะไรกินมั้งเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวจะแยกไปปลูกหน่อย เนาะให้มันโตกว่านี้นิดนึงก่อน ไม่ได้เข้าสวนแค่วันเดียว ไม่ได้ค่ะนี่โหระพายายสวยแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางเลยจะเอาลงดินยังไม่รู้ก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อน แตงกวาก็ไปหมดแล้ว นี่ลูกใหญ่ นี่นี่ลูกใหญ่ ใบมันใบมันกรอบหมดนะ แตงโมแต่ซุกินี่ยายยังมีอยู่แต่ข้างบ้านเห็นเขาบอกว่าของเขาเหมือนแตงเลยของเขาน่ะ มันไม่ มันไม่ไอ้นั่น แต่มะเขือเทศด้านนี้ยายยังชื้นๆอยู่นะ มันอยู่ไกลมันอยู่ไกลไอ้น้ำมั้งเนอะ อืมอู้นี่ถั่วก็ใหญ่แล้วเดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวจะได้มา เก็บถั่วแล้ว นี่ เนี่ยนี่เต็มเลยถั่ว ถั่วนี้นะนี่ ถั่วนี้ หมดละ พริกเป็นยังไงโอ้ยเดี๋ยวเก็บพริกทอดสเปนวันนี้เมนูอะไรยังไม่รู้เลย เห็นต้องเก็บ กินตอนอ่อนๆเดี๋ยวมันจะแบบเผ็ดอู้นี่เต็มเลยเพื่อนๆนี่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 เต็มเลย เดี๋ยวเอาแอนล่างนั้นเอาไว้ทำเม็ดเอาไว้ ไว้อันเดียวพอ <laughs> เอาไว้อันเดียวพออันอื่นเอาไว้กิน นี่นะคะพริกนี้ ส่วนอันนี้ก็นี่ไงเอาไว้อันหนึ่งนี่ นี่ยังไม่รู้ว่าต้นไหนยังไม่รู้เลยว่าต้นไหนเออมันมัน มันเผ็ดนะยังไม่รู้โอ้ยนี่ดูมันออกดอกเพียบเลยเพื่อนๆมะเขือนั่นทางนี้ก็ออกดอกเพียบเลย แต่มันไม่ติด เดี๋ยว ต้องไปเอากรรไกรมาตัดยายตัดออกหลายรอบแล้วนี่ ใบมันอะ ตัดออกมีคนบอกให้ยายตัดใบออกยายก็ตัดหลายรอบแล้ว ในละกระป๋องจะมาเอาบีทรูท แฟนยายจะกินบีทรูทสลัดวันนี้ นี่ดู น่าจะเป็นไอ น่าจะเป็นเรดิชนี่ <laughs> ยายเอาตอนที่ยายเถาะเออปะแกะเอาเมล็ดยายก็เอาเปลือกมันมาโยนโยนทิ้งเนาะเรดิชนั่นน่ะ ทั้งเรดิชทั้งหอมเลยเนี่ย เพียบเลย นี่ หอม Hast du gesehen? โอ้ย schade und eine Art นี่ลังเหรอ Hast du gesehen kleine Aster แฟนยายมา โอ้ย schade เนาะ viel แห้งฟอลเลย พริกนี้ก็ติดแล้วนะเนี่ย พริกไทยเราก็มีลูกแล้วนะนี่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  เห็นไหม แต่พริกนี้ยายยังไม่ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ มันไม่ได้กินสีแดงอ่ะเพื่อนๆมันกินแต่สีมันกินแต่เขียวๆเนาะเออ นี่ตื่นเต้นพริกนี้ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวต้องหาว่าจะเอาหาลองเอาปุ๋ยมาใส่ก็ไม่กล้าใส่เนาะ พริกนี่มันจะมีออกลูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะถ้าเรารดน้ำบำรุงเขาเขาก็จะออกดอกออกอะไรไปเรื่อยๆ ได้กินไปเรื่อยๆ โอ้ยนี่เดี๋ยวขอผสมพันธุ์ฟักทองก่อนนะ <laughs> ผสมพันธุ์ฟักทอง มีติดมั่งแหละได้กินมั่งแหละไอ้ไอ้ไอ้ลูกก่อนๆยายหาตัวผู้ผสมพันธุ์ไม่ได้เนาะไม่รู้ว่า ยายผสมพันธุ์แล้วมัน <laughs> ไอ้นั่นเองก็ไม่รู้นะ นี่มีติดอยู่บ้าง เนี่ยลูกนี้น่าจะ รอดแล้ว ลูกอื่นๆไม่รอด ตอนนั้นที่เขาออกดอกตอนนั้นพวกนี้ที่เขาออกดอกมันก็ไม่มีดอกตัวผู้นะเออตอนนี้ดอกตัวผู้เยอะ ไอ้พวกที่เหี่ยวเหี่ยวเนี่ยตอนเขาออกตอนเขามีลูกนะมันไม่มีดอกตัวผู้ นะอย่าเห็นแชวบแชวบเดี๋ยวเขาผสมพันธุ์กัน แฟนใหญ่มาเอาออกแล้วจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะเนี่ยแอปเปิลต้นไอ้เชอรี่ไอ้ลูกแพรต้นเนี้ย ยายชอบมากเลยคือมันอยู่ได้นานมันอยู่ได้จนถึงเดือนตุลาพฤศจิกายนเลยนะต้นเนี้ยต้นอื่นๆมันจะสุกหมดแล้วแต่ต้นนี้อยู่ได้นานนานจน ยายได้เอากลับไปเมืองไทยด้วยนะอืม ดูนี่ ดู ดูลูกมัน เต็มเลย มันหนักโอ้โห น่าเสียดายมันสีเขียวเนาะนี่ บานแล้วนะคะรักเร่ยายเริ่มบานแล้วดอกรักเร่ ไม่รู้จะทำยังไงเพื่อนๆเอ้ยยายนะ ถ้ามันถ้ามันใหญ่แล้วยายก็จะ ถอนไปไว้นะอันนี้ไม่รู้จะถอนยังไงดู ผลกระทบนะไม่รู้จะทำยังไง มันยังไม่ใหญ่เนาะ แครอท ผลกระทบ เหนื่อยใจ นี่มา ถอนเอาบีทรูท ถอนเอาบีทรูทไปทำสลัดให้แฟนยายเดี๋ยววันหลังว่าจะตำกินก็อะไรนะยายกินปลาร้ายังไม่ได้เลยไม่อยากจะตำ ถอนเอา ตรงไหน อุ้ย มันไม่ค่อยใหญ่ มันไม่ค่อยใหญ่เพราะว่ามันชิดกัน นี่ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวจะเอาใบมันไปให้เป็ดกินนี่ ทำยังไงสลัดยายทำให้ดูบ่อยๆแล้วเนาะเดี๋ยววันไหนว่างๆยายจะทำให้ดู ก็มันไม่ได้ยากอะไรเนาะยายเคยทำให้ดูแล้ว คือส่วนมากฝรั่งไทยเราก็ไปปั่นเป็นน้ำ แต่ฝรั่งเขาจะเป็นกินเป็นสลัดเนาะเพื่อนๆนี่แหละเขาบางคนก็กินดิบเอาไปขูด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 แล้วก็ทำสลัดแต่แฟนแฟนยายไม่ชอบดิบก็เนี่ยไปต้ม ต้มแล้วก็เอามาหั่นแล้วก็ทำเหมือนกับยายทำสลัด มันฝรั่งอย่างนั้นเลย สลัด คือว่าไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่มายองเนสนะเพื่อนๆอุ้ยมันเยอะเกินแล้วนะเนี่ย ช่างเหอะต้มไป ยายนะให้ข้างบ้านมาเอาตลอดเลยเนี่ยเพื่อนในหมู่บ้านด้วย ไม่รู้อ่ะเขาไม่ปลูกหรือว่าเขาปลูกไม่ขึ้นหรือว่ายังไงไม่รู้ยายให้ทุกปีเลยนะ เพราะเราเอาไว้แค่ไม่เท่าไหร่เองเนี่ยซื้อซองหนึ่งก็ ปลูกได้ตั้งเยอะตั้งแยะถอนทิ้งด้วยนะ ปีก่อนนั้นตอนถอนทิ้งให้ข้างบ้านเขามาเอาลูกมันไปปลูกนะ ตอนมันเล็กๆอันนี้ก็สงสัยจะให้ข้างบ้านอย่างไรยายกินแค่พอกินนะเนาะมันเยอะเกิน มันเยอะแยะเลยนี่ แต่ดูก่อนนะ ข้างบ้านไม่ได้ปลูก เขาปลูกผักไม่เยอะเหมือนยายหรอก ไปเอาใบไปให้เป็ดเดี๋ยว ยายจะไปเก็บไข่ด้วย นี่บรรยากาศ โอ้ยว่าจะเก็บเห็นอยู่สามฟองยังไม่เก็บดีกว่าแล้วมันถมไว้ที่อื่น <laughs> ฮะถมไว้ที่อื่นเปล่า ขี้เกียจเปิดไม่เก็บหรอกเพื่อนๆว่าจะเก็บสักหน่อย จริงๆมันต้องสี่ฟองนะสองวัน ไม่รู้อีกตัวหนึ่งไม่ไข่อีกแล้วมั้งนี่เดี๋ยวรอดูก่อนตอนเย็น ปะเพื่อนๆแค่นี้แหละ <laughs> เดี๋ยวไปทำกับข้าวก่อนสิบโมงกว่าแล้วไปทำกับข้าวเสร็จแล้วค่อยออกมาใหม่ อากาศวันนี้ถ้าอยู่ในร่มมันก็ กำลังดีเนาะแต่ถ้าออกไปในบ้านมันเอ้ยถ้าออกไปในแดดนะมันจะ ร้อนหน่อย อืม อยู่ในร่มโอ้ยสบายอยากจะนอนเลยอยู่ในร่ม เฮ้ยถั่วดูดิ นาผัดเนาะไอ้ลูกใหญ่ๆอย่างนี้ยายจะเก็บไว้ฝักใหญ่ๆจะเก็บไว้เอาเอาพันธุ์ เนาะผักฝักใหญ่ๆล่างๆนะ ข้างบนเดี๋ยวจะเก็บ แต่ข้างบนมันไม่ค่อยนี่มัน เหี่ยวมั่งอะไรมั่งมันมันร้อนมั่งเนาะ แต่ก็ยังดีกว่าไอ้ถั่วพุ่มนู้นถั่วพุ่มนู้นหมดเร็วมากเลย แต่มารอดูตัวนี้ที่ยายปลูกทีหลังเนี่ยสวยอยู่ เนาะ สุกินีก็เพียบนี่ ไปแค่นี้แหละ คิดถึงคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพราะว่ายายเดี๋ยวต้องไปต้มบีทรูทไว้ให้มันเย็นแล้วค่อยได้ถึงจะได้ทำสลัดเนาะ ท้องฟ้าสวย